โอเค มา สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Yewity Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวตัวละครที่มีชื่อว่าเฟเนเบตนะครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในเกม
そばにいることだけ は許可してあげる。
Illusion Connect นะครับ กับการไลฟ์สดครั้งที่สามนะครับ
でもそれ以上近づくのはひゃくねん早いから。
มา วันนี้เราได้เพิ่งได้ตัวละครมาใหม่นะครับไปไปดูนิดนึง
私はもっともっと。
ผมก็ไปแอบเล่นมานี่ได้ตัวละครตัวนี้มานะครับ เฟเนเบต เฟเนเบต อยู่ไหนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่ตัวนี้ นี่
力、
เดี๋ยววันนี้เราจะมา
私がずっと求めてきたもの。もっと、
รีวิวตัวละครตัวนี้กันนะครับ
もっと欲しいわ。
ผมเพิ่งได้มาจากตู้เนี้ย นี่ตู้นี้ตู้นี้ตู้นี้ กิจกรรม ตู้ป้องกันคำสาปนะครับ นี่ตัวนี้เลย หมดการ์ดไป ยี่สิบใบนะครับ ตู้นี้ก็ดี skill ตัวนี้ ไปดูนิดหนึ่งนะครับว่ามันเป็นยังไง ถ้าผมที่ผมไปเช็คมามันจะเป็นตัว skill หมู่นะครับ ตีหมู่ ตู้นี้ดี เรามารับ quest กันก่อน โอ้มี quest รับให้หมดเลยนะครับ ฝึกซ้อมรายวัน เราไปฝึกซ้อมรายวันกันนิดนึง โอเค จำนวน อ้าว อ๋อ นี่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 สมาคม มี quest เท่าไหร่ทำไปก่อนนะครับ อ๋อ เราทำไปหมดแล้วนี่นา โอเค แล้วมันจะเปิดให้ตกใจทำไม อ๋อ เป็น item ที่ได้รับ โอเค มา ตัวละครตัวนี้ skill ของมันก็คือ
力、
ตีหมู่นี่เพิ่งได้มานะครับวันนี้
私がずっと求めてきたもの。もっと、もっと欲しいわ。
skill
早く私を満足させて。
เมื่อเฟเนเบตลงสนามจะใช้คำสาปกับศัตรูทั้งทีมต่อเนื่องสองรอบ โอ้ double kill เหรอ แต่ละรอบถูกใช้คำสาปในการโจมตี damage หกสิบเปอร์เซ็นต์ และการรักษาที่ได้รับกลายเป็น damage อืม ดีนะ อันนี้เป็นสายเวทนะครับ สายเวท ตรงนี้ โอ้ เดี๋ยวเราอัพเราถอดอุปกรณ์มาที่ไม่ใช้ออกก่อนดีกว่า <coughs> ตัวละครที่ใช้ส่วนใหญ่ก็จะมีหลักๆ อ่า นี้ระดับห้าดาวเต็มแม็ก อันนี้ อันนี้ตีเดี๋ยวก็ดี ถ้าเราเอา <coughs> เอาวิเวียนออก วิเวียนเป็นสายแทง หรือก่อน
世の中のすべてのものは知らぬ間に根付けされていた。
ที่ลงสนาม ลดพลัง อ๋อ เป็นตัวมานา อ่ะ ไม่เป็นไร เราอัพ อัพไปเลยนะครับ ยังไงก็ต้องได้ใช้อยู่แล้ว
力。
ไปเลย อัพไปครับ
よしよし。私を束縛。
อัพไปได้เลย
よしよし。
โอเค
私を束縛できる者はもう。
ไอเทมพวกนี้หาได้ตามด่านนะครับ ไอเทมพวกนี้หาได้ตามด่าน แล้วก็ใช้ในการอัพไปได้เลยนะครับ
よしよし。
โอเค ใช้เหรียญค้นหาเราใช้กวาดล้างได้เลยนะครับ ไป อันนี้เราจะใช้ได้กรณีที่เราเรามีผ่านด่านสามดาวแล้วนะครับ ถึงจะทำการ กวาดล้างได้นะครับ โอเค ครบ ยืนยัน แบ็คไป โอเคปั๊มไปให้ถึงสักเลเวลหกสิบไปเลยนะครับ
私を束縛できる者。
ตีบวกไป หมด โอเค
よしよし。
เรียบร้อย เฮ้ย โอ้กวาดล้างได้อีก แม่น่าปั๊มนะ เก้าทับเก้า เก้าสิบเก้า โอเค อัพไปเลยครับ ต้องใช้อยู่แล้ว เอาไว้ตีหมู่ตีคู่กับมิยุกิได้เลย อ่า เติมเพชรไป <coughs> เติมกำลังกาย ไปครับ อ่า เรียบร้อย อันนี้ก็จะอัพได้ถึงเลเวล แปดสิบ นะครับ
私を束縛できる者は。
ใช้ไปเลย หาได้เยอะ ไป มันใช้คู่กับ มิยุกิได้ดีนะครับ ตัวนี้ โอเค อ่า บ้าน
よしよし。
เลเวลแปดสิบแล้ว ทีนี้มาดูอุปกรณ์ ยังไม่ได้ใส่อุปกรณ์นะ อ่า มีสาย มีอันนี้สาย เดี๋ยวดู skill ตัวนี้นิดนึง
華麗な変化がこれから始まるわ。
เมื่อมันลงสนาม จะพัดกระโดดจากแสงสว่างรักษาและพิทักษ์ผู้ศัตรูทำให้ตัวนี้โจมตี สิบสองเปอร์เซ็นต์ อ๋อ โอเค อ่ะ เดี๋ยวนี้ก่อน โจมตี โอเค เราถอดอุปกรณ์นี้มาใส่ เอ๊ะ มันคนละสายกันนี่นา เดี๋ยวก่อน ไม่ได้ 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 อ่า ถ้าเราเปลี่ยนอาชีพ ตัวนี้ดี ถ้าเราไม่ใส่ เราถอดตัวนี้ออกก่อน
華麗な変化がこれから始まるわ。
สวัสดีน้อง น้องเอก สงสัยอาจจะไม่ชอบเกมนี้ก็ได้ ไม่เป็นไร วันนี้พี่จะมารีวิว เอ่อ ตัวเฟเนเบตเพิ่งได้มาใหม่ นะ
もっと近づいてあなたの心を分からせて。
กินข้าวหรือยังอ่ะน้อง กินข้าวหรือยัง สวัสดีครับน้องออกัส ออกัส พี่ได้ตัวเฟเนเบตมาใหม่ เดี๋ยวพี่ถอดอุปกรณ์อันนี้ออกก่อน พี่จะไม่เล่นตัวนี้ เดี๋ยวพี่จะถอดออกก่อน นี่นี่ได้ตัวนี้มา นี่อัพไปแล้วเลเวลแปดสิบ นี่ เฟเนเบตตีมู ตัวนี้ กินข้าวแล้วใช่ไหม เออ พี่จะกินแล้วเหมือนกัน ออกัสแล้วโทรศัพท์เป็นอะไรลูกไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ตัวนี้ตีหมู่ดีมากเลยนะ ใครที่เล่นก็น่าจะรู้นะครับ เดี๋ยวเรามาอัพตัวละครตรงนี้นิดนึง ไปเซตไปแล้วแหละ ตัวนี้ดี อ่ะ ใส่อุปกรณ์นี้ไป เดี๋ยวค่อยไปอัพที่หลัง อัพไปแล้ว ออกัสมีตัวไหนแนะนำพี่อีกเปล่า บอกสิ อันนี้ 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 อันนี้ก็ดี ตัวนี้ตีหมู่น่าจะเอาไว้ผ่านด่านได้ดีมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเอามาใส่แทนๆกันได้ นะ โอเค เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย ไอเทมใหม่เหรอ ทำไมมันปลดล็อก ไม่ได้ล่ะ อ๋อ รู้แล้ว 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 เดี๋ยว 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 อันนี้ไม่มีเงื่อนไขอุปกรณ์โจมตีเพิ่มร้อยระหว่างต่อสู้เพิ่ม เอช พี และเพิ่มอัตราไล่ skill พิเศษ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่ดีอ่ะ อันนี้ดีกว่า ระหว่างต่อสู้ติด critical สองเปอร์เซ็นต์ เอานี่ อ่ะระบบบางทีมันจะมีบั๊กๆนะครับ สวัสดีครับ น้องสหายสายเหมียว วันนี้มาพบกับเกม เอ่อ Illusion Connect นะครับ เคยเล่นหรือเปล่า มีอะไรแนะนำพี่ได้ไหม แนะนำพี่มาได้เลยนะ วันนี้จะมารีวิวตัวนี้นี่ตัวละครตัวนี้ เป็นในเป็ดตีหมู่ เพิ่งจะอัพไปเลเวลแปดสิบเมื่อกี้นี่เอง เดี๋ยวไปดู skill กันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวนะ อันนี้ต้องใส่อุปกรณ์ โอเคไม่เป็นไร ไว้ที่หลัง
ぼーっとしてる暇があったら
มีสมาพันธ์ด้วย
も
เข้าสมาพันธ์
そして滅ぼせ。
เดี๋ยวลองไปลองใช้กันเลยดีกว่า เดี๋ยวไม่แน่ใจว่ามันจะสู้ได้ไหม เนี่ยเดี๋ยวลองใช้ดู
最悪降臨。
อ๋อ นี่เหนื่อยล้า มีเหนื่อยล้าด้วย <coughs> ไม่เคยเล่นใช่ไหม โอเค ไม่เคยเล่นใช่ไหม เฮ้ย แต่พี่ลองเล่นแล้วสนุกมากเลยอะ ไปแอบเล่นมา ระหว่างที่แบบไม่ได้เล่น Among Us แล้วก็ไปแอบเล่นอันนี้มา ก็เป็นสายเกม เอ่อ กาชา สุ่มการ์ด ใช้การ์ดไปหมดแล้ว ได้ตัวละครมาก็เยอะพอสมควรเหมือนกัน เราไปเล่นผ่านด่านเลยอะ ตรงนี้ไม่ดี นี่ เดี๋ยวลองดูว่ามันจะไอ้นี่ไหม มันมีอันหนึ่งที่มันติดติดอยู่อะ นี่ตัวละครตัวนี้ไง เรามีอยู่หกหมื่นห้า มันเจ็ดหมื่นสาม มันโกงแล้วนี่ว่า แล้วเราจะไอ้นี่ได้ไหม เดี๋ยวขอลองดูก่อนอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะได้ไหม
審判を始めます。
ใช้ระบบออโต้
侵略するこの
อันนี้ตีเป็นตัวตีแนวนอนนะครับ
万花の桜、夢のごとく。
เดี๋ยวมาดู skill ของ นี่ตัวมิยุกิตัวหลักเลย ตัวนี้ชอบมาก
静かなること林のごとし。
まだまだ。
อ้าว อย่างนี้ก็มีลุ้นดิครับ
まだまだ。万花の桜、
น่าจะมีลุ้น
夢のごとく。
โอ้โห เนี่ยตีหมู่เนี่ย
レッドちゃん。
โอ้โห อันนี้ตีเดี่ยวดีมาก
急
ตายเลย โคตรจัด
一緒に歌いましょう、私の天使たち。
แอนนานี่สายฮิวนะครับ
神罰を受けなさい。
อ่าแล้วมันมึนแล้ว
静かなること林のごとし。
เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอโอ้โหมันฮิวอีกแล้วว่ะ
一緒に歌いましょう。私の天使たち。
ของจัดจ้า
ヤマタの
ยามาโตะเลยลูก
うん、
ยามาโตะแล้วเดี๋ยวพี่ต้องหายามาโตะ
残
いけ、私のペットちゃん。
พี่ว่าตอนนี้น่าจะชนะนะ ชนะจะได้ผ่านด่าน อ้าว มาแล้ว มีตัวโล่มาแล้ว
こと林のごとし。
まだまだ。
うん。
ยามาโตะใช่ไหมอ่ะผ่านแล้ว
最悪。
เรียบร้อยโอ้ยเกือบไม่รอด
バレちゃった。
พี่ลองย้ายไปทวิตดูเผื่อคนดูเพิ่มขึ้นอ๋อ
ごちそうさまでした。
แพลตฟอร์มของทวิตใช่ไหมอ๋อ ได้ได้เดี๋ยวพี่จะลองดู
ライオンハート降臨。お前らを潰す。
ตัวละครนี้มันผ่านด่านได้ดีนะ ขอบคุณมากน้องๆ ขอบคุณน้องเอกที่แนะนำนะ
栄光の剣、英雄の剣。
อันนี้ตัวละคร ตัวโล่นะครับ สายแท้ง นี่นี่ยามาตะตัวนี้แรงมาก
山
บอกเลย ไปอัพมาโดยเฉพาะยามาตะ
うん。
เป็นตัวละครที่ทำให้ศัตรูมึนงงได้ด้วยนะครับ อันนี้ตีเดี่ยวดีมาก
もう怒ってんの
เรียบร้อยห้าหมื่นกว่า หลับครับ
怒るのって
ตาย
笑って
ผ่านแล้ว โอ้โห
勝利に乾杯。
สามดาวด้วย สามดาวด้วย เอาว่ะ
審判を始めます。
ไล่ไปเรื่อยๆ ทำ quest ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ผ่าน กลัวน้องๆจะเบื่อเกม Among Us กันไง
心を
เดี๋ยวพี่จะหาเกมอื่นเล่นไปเรื่อยๆ
静めて。
นะครับ
大資本。
เกมนี้ใครถ้าสนใจจะเล่นน่ะ มันก็ผมแนะนำเวลาอัพอ่ะ อัพให้มันเป็นแบบเป็นตัวตัวไปดีกว่าที่เราใช้จริงๆอ่ะ
万歳。
เพราะว่าศัตรูยิ่งตายเร็วมันก็จะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะครับ มันไม่มีโอกาสได้ใช้ skill ไง ศัตรูได้ง่ายขึ้น
うん。
โอ้ยขอบคุณมากน้องเอก ที่ไม่เบื่อกัน โอ้นะ
黒山の
พี่สายเกมเมอร์พี่ก็ต้องเล่นได้หลายๆเกมอะนะ
上の戦いというのもまあまあ楽しめますわね。
ก็ต้องเข้าใจนิดนึง นะครับ แต่เกมนี้ก็เป็นเกมที่สนุกจริงๆนะ
見事に勝ってみせるわ。
ไปเล่นมา เป็นตัวละครที่ เอ่อ พี่ชาย
一撃で片付けてやる。
ให้มา ใช้เล่นรีวิวดูนะครับ แล้วก็เอามาลองศึกษาดูก็เป็นเกมที่สนุกมากจริง
大資本。
ๆ อันเนี้ย อันนี้ตัวตีหมู่เลย ตายแล้ว เรียบร้อยตีเดียว
万歳。
แรงมาก
万歳。
ถ้าติดด่านไหนแล้วก็ไปอัพตัวละครให้ดีๆ
ないこと林のごとし。
แต่ชนะแล้ว เรียบร้อย สบาย
私が
อะไรอะ Roblox เหรอ
戦いというのもまあまあ楽しめますわね。
เกม Roblox เหรอ ได้ได้เดี๋ยวพี่ต้องไปลองดู เดี๋ยวไป search ดูว่ามันเป็นเกมอะไรเล่นยังไงนะครับ ได้เลย
狂乱の風の中で
ได้เลยน้องเอกได้เลย
震えるがいい。
แชท แชทในในระบบไลฟ์สดนี่ขึ้นปกตินะ chat box ขึ้นไลฟ์ปกตินะ
デュ ランダル、
เดี๋ยวพี่ดูก่อน
私たちを勝利へ導きたまえ。
เออ ก็เห็นอยู่ว่ามีใครพิมพ์อยู่ แต่ตัวมันเล็กไปนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไร <laughs> ใช้ได้อยู่ ตีหมู่ไป
大資本。
栄光の剣。
万歳。
ไม่น่าจะมีปัญหาขนาดนี้
なんぷくん大資本。
อันนี้ลดโทสะได้ด้วยนะครับ สังเกตจะใช้ skill ไม่ได้ สีแดงๆ เฮ้ย ตัวนี้ตีตีดีอย่างดีมาก โคตรแรง
英雄の剣、栄光の剣。
เอาดิ
風のごとし。
เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอตีหมู่นี่ตัวนี้แรงมาก
ヤマタの力よ。
ตัวนี้สุ่มตีสามตัวแรงมากนะครับ
裁きを受けるがいい。
ไอตัวนี้สามารถ
うん。
ฟื้นคืนชีพได้ เรียบร้อย ตาย
まだ終わるわけには。
戦
Among Us เหรือครับลูก
いというのもまあまあ楽しめますわね。
Among Us เหรอ เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ เอากัสอยากเล่นได้ไหมได้ เดี๋ยวพี่ไปเล่น เดี๋ยวพี่ไปเล่น เราแป๊บหนึ่งลูก อ่ะ แป๊บหนึ่งนะลูก
晴れた日は訓練に勤しむべきだわ。この怠け者、
อ่ะ
早く私についてきなさい。
เดี๋ยวพี่ออกจากไลฟ์สดนี้ เดี๋ยวพี่ไป อ่า ไปเล่น Among Us กับน้องๆ โอเค
フライトラップのみんなはすごく優しい。
ไปกัสเดี๋ยวไปเจอกันในเกมเลยนะกัสเดี๋ยวไปเจอเกมเลย
みんなを守るためなら私は修羅になっても構わない。
มีวิธีการเป็น impostor เออได้เลยได้เลย เดี๋ยวไปคุยกันในดิสนะครับ ไป เดี๋ยว
そばにいることだけは許可してあげる。
ออกจากไลฟ์สดตรงนี้นิดนึงก่อนนะครับเดี๋ยวไปเจอกันในเกมเลยนะน้องออกัส
でもそれ以上近づくのはひゃくねん早いから。
โอเคครับ เดี๋ยวพี่ปิดไลฟ์สดแป๊บนึง ใจมันเรียกร้องว่ะน้องๆอยากให้พี่เล่น Among Us ว่ะ เกมนี้น่ามันเป็นอะไรที่แบบ โอ้โห ถ้าเล่นแล้วมันยาวไง ไอเกมที่พี่เล่นอยู่เนี่ย Illusion Connect เนี่ย เราไปเล่น Among Us กับน้องๆดีกว่า เดี๋ยวไปเจอกันใน Discord นะครับ รอสักครู่นะครับ ขอเซตระบบสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวจัดให้ตามคำเรียกร้องนะครับ ไปเลยครับ ก็วันนี้ก็มารีวิวสั้นๆนะครับ ตัวละครเฟเนเบตเปิดตู้ได้มาแล้วก็มาอัพตัวละครให้ดูนะครับ อาจจะคลิปอาจจะสั้นไปนิดนึงนะครับ แต่เดี๋ยวจะเล่นให้ดูยาวๆนะครับ ว่ามันดียังไงนะครับตัวนี้ โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันเกม Among Us ไป